สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นแบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมของคนไทยเลยก็ว่าได้สำหรับ Toyota และคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ ได้ตัวรถเป็นสีขาวหลังคา Black Top มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มได้กล้องรอบคันมี wireless charger และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด ก่อนอื่นนะคะ เราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender เป็นรุ่นท็อปสุดขับ สี่ มาในปี สองพันยี่สิบสอง และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด ก่อนอื่นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้มาก ได้ตัวรถเป็นสีขาวหลังคา Black Top ถ้าป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเพิ่มเงินอีก สองหมื่น เลย ถ้ามาซื้อร้านเราบอกเลยว่าไม่เพิ่มเงินเลยสักบาทเดียว และคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และมาพร้อมโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปีของร้านเราเลย นั่นก็คือโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง สามหมื่น บาท จอง หนึ่งหมื่น ลด หนึ่งหมื่น จอง สองหมื่น ลด สองหมื่น จอง สามหมื่น ลดทันที สามหมื่น บาท ลูกค้าจองมา สามหมื่น บาท คันนี้ก็จะเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น ได้ออปชั่นจัดเต็มนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดน่าใช้มากนะคะ และออปชั่นคันนี้นะคะจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกได้เป็นตัวรถสีขาวหลังคา Black Top สีสวยมากลูกค้ามาพร้อมโลโก้โตโยต้าใหญ่แบบนี้ ได้ Dynamic Radar Cruise Control เซ็นเซอร์รอบคันเลยและกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้ดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตมาก ไฟหน้านะคะ เป็นเขาเป็นแบบก้างปลาแบบนี้เลยลูกค้าดูสวยมาก ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ และคันนี้นะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยว เขาจะเป็นแบบวิ่ง เขาเรียกว่า sequential นะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยว ด้านหน้าและด้านท้ายก็จะเป็นไฟวิ่ง กันชนหน้าหลังนะคะ ชุดแต่งแบบจัดเต็มมาก ดูสปอร์ต ดูสวยมากด้วยตัวรถเป็นสีขาว สีนี้ยอดฮิตยอดนิยม มาพร้อมล้อแม็กอลอยขอบ ยี่สิบ มากรุ่นนี้นะคะ เป็นได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ ยี่สิบ แม็กเป็นสี two-tone นะคะ ตรงรุ่นตรงโฉม ซุ้มล้อเบ้าโช้คให้กล้องดูเลย ไม่มีคราบน้ำนะคะ คราบสนิมแต่อย่างใดสภาพใหม่มาก สภาพสวยของจริง และในส่วนของกระจกมองข้างก็จะได้เป็นสีดำนะคะ สีดำเงาแบบนี้มาพร้อมกล้องรอบคัน และมาพร้อมระบบ บี เอส เอ็ม จุดเตือนจุดอับสายตา มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมใช้งาน มีชายบันไดขึ้นลงสีดำดูสปอร์ตมาก มือจับเป็นสีโครเมียม และตัวรถ อย่างที่บอกได้ตัวรถเป็นสีขาวหลังคา black top ดูสปอร์ต ดูเท่ ดูลงตัวมาก ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม มีกล้องมองหลังนะคะ และเซ็นเซอร์ให้รอบคัน และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด Legender นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ เป็นรุ่นท็อปสุดขับสี่ Sigma โฟร์ ได้ตัวรถเป็นสีขาว คันนี้นะคะ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และยังได้ระบบ kick sensor เตะเปิดโดยไม่ต้องใช้มือเลยนะคะ สะดวกสบายมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมนะคะ ตะเข็บเดิม ไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ ร้านเรารับประกันเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับภายในห้องผู้โดยสารสภาพใหม่มาก สภาพป้ายแดงของจริง น่าใช้มาก และทางร้านเราก็สั่งตัดผมเข้ารูป ห้าดี นะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ สั่งตัดให้ทั้งคัน และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือภายในของ Fortuner คันนี้สวยใช่ไหมล่ะ มาพร้อมกุญแจ keyless นะคะ ทั้งหมด สอง ชุด กุญแจเขาดีไซน์สวยมากนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ และกดปุ่ม Push Start แค่นี้เองง่ายดายมากนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างนะคะ เบาะด้านข้างเขาก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว และบอกก่อนว่ารุ่นท็อปสุดจะได้เป็นเบาะสีนี้เท่านั้น ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ในส่วนของแผงประตูได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวมี สีโครเมียมมาสลับดูสวยสปอร์ต เรียบหรูดูแพงมาก คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย และคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดยังมาพร้อมลำโพง เจ บี แอล ให้นะคะ และในส่วนของหน้าจอก็ยังได้หน้าจอ เจ บี แอล เช่นกันนะคะ หน้าจอระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบครัน สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และคันนี้ยังมาพร้อมระบบกล้องรอบคันนะคะ สามารถเปิดได้ ดูได้จากหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้รอบคันเลย และ ยังได้แอร์ดิจิตอลนะคะ แยกอิสระซ้ายขวา ระบบแอร์สามารถเลือกได้จากทางด้านหน้านี้ได้เลย และคันนี้รุ่นท็อปสุดนะคะ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ลูกค้าสามารถเออเลือกโหมดเลย ขับสองหรือขับสี่นี้ยังมีปุ่มควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน มี Wireless Charger นะคะ ให้กล้องดูเลย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ มาพร้อม Wireless Charger นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย เกียร์ยังได้เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีระบบการขับขี่นะคะ เลือกโหมดต่างๆได้ Eco Mode Normal Mode มีโหมดสปอร์ต และมีการลื่นไถลคันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ พวงมาลัยได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เชื่อมต่อโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียง และด้านขวามือนะคะ มาพร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control กันลื่นไถลกันออกนอกเลนนะคะ มีระบบปุ่ม Push Start มาให้ คันนี้นะคะมีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ ต่างๆมาให้เยอะมากลูกค้า และสำหรับ Toyota นะคะ เขาเป็นระบบออนไลน์แล้ว ลูกค้าสามารถนำเลขทะเบียน เรียกตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย และคันนี้มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด รถสวยสภาพดีประวัติดี ภายในสีนี้นะคะ ได้เฉพาะรุ่นท็อปสุด Sigma โฟร์ รุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ภายในสภาพสวยมากนะคะ และเวลาก้าวขึ้นก็ง่ายมาก เพราะเขามีชายบันไดสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบาย ภายในนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ให้กล้องดูเลย สะอาดตามาก ไม่มียันนะคะ ไม่มีสิ่งขีดข่วนหรือรอยอะไรเลย เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก มีแอร์ตอนหลังนะคะ แอร์สามารถปรับได้จากทางด้านนี้นะคะ มีไฟนะคะ ก็สามารถปรับได้ตรงเพดานนี้ได้เลย มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะ มีปลั๊กไฟบ้านอยู่ตรงนี้ และมาพร้อมพรมเข้ารูป ห้า ดี และอย่างที่บอกคันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท มาพร้อมโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด สามหมื่น บาท คันนี้ก็จะเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นได้รถสวย ออปชั่นดีราคาดีไปใช้ และคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้สภาพใหม่มากนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรงยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ มาพร้อมโช้คค้ำฝากระโปรงแล้วนะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี หรือ สองร้อยสี่ แรงม้า เครื่องยนต์ใสสะอาด ไม่มีของเหลว รั่วซึมแต่อย่างใดเลยค่ะ สภาพใหม่มาก ลูกค้าได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท กลับมาพร้อมโปรจองเท่าไรลดเท่านั้นสูงสุดถึง สามหมื่น บาท ถ้าลูกค้าจองมา สามหมื่น บาท คันนี้ก็จะเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น และคันนี้ก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลด้วย ได้รถสวย ออปชั่นดี และยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมาก และใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ร้านเราสามารถเข้ามาได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านเราก็หาง่ายมากๆ อยู่เส้นบางบัวทอง อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยอยู่หลังโลตัสเลย หรือท่านไหนที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปบริการถึงที่บ้านและที่ทำงาน และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถร้านเราบอกเลยว่ามีแต่คำว่าฟรีกับฟรี และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลย เรามีแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด จะสนใจวิดีโอคอลนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุม เพื่อเป็นการตัดสินใจเลย และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ